ไปเตรียมพร้อมแล้วทีนี่
เตรียมพร้อมหลายพี่น้องตื่นเต้นหลายที่ได้ไปเล่า
วันนี้เราก็จะเดินทางไปอยู่นครพนมก่อนหนึ่งวัน
ใช่หนึ่งคืนนะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็จะออกเดินทางไปลาวเก้าโมงเช้านะคะ พร้อมหลายพี่น้องคอย
นี่ พายกระเป๋าถ่าเดินทางแล้วนี่
หัวใจอายเทเด
<laughs>
เตรียมไว้สิไปลองเพลงอยู่แล้วพี่น้อง
บอเป็นลองเพลงจีบเฮ้ากับวาโลดนี่นะคะทางศิลปินก็เหลือแค่นี้นะเหลือสองคนนะฮะ
เพราะว่า
ที่เหลือก็ไปออกงาน
พวกหนูมันพวกว่างงานนะคะ
เขาก็จะออกเดินทางกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่แล้ว
พ่อกันอยู่ประเทศลาวเด้อ
พ่อกันอยู่นครพนมก่อนนะคะเหมือน
โอเคมือ
อุ้ยมันมีงานไหลนี่
มือก็จะเดินทางขามลาวไปแต่เศร้าๆเลย
แล้วก็จะไปแอวผู้บ่าวลาวนะคะ
อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดกันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะพี่น้องฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วในเด้อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมนะคะขอบคุณพี่เล็กแบนโซด้วยนะคะสำหรับทริปนี้ของพวกเรานะคะ
ขอบคุณนะคะเดินทางกันก่อนนะคะบ๊ายบาย
สุดหล่อจะไปไหนจ๊ะ
วันนี้เราจะเดินทางไปที่ นครพนมครับ ไปนครพนมไปนอนก่อนครับแล้ววันที่สิบเจ็ด สิบแปดน้องไปสิเดินทางไปประเทศลาวพี่วิน
ครับ เตรียมตัวขึ้นรถเลย
เพื่อนบอกว่าให้เอาไปกระเป๋าเดียว
กระเป๋าเดียว ที่สะพายกระเป๋าเดียวที่สะพาย
กระเป๋าเดียวที่สะพาย
แต่ว่าที่เหลือลากเอา
เจอกันที่ประเทศลาวเจ็ดสิบแปดนะครับเดี๋ยววันนี้ไปพักที่นครพนมก่อนครับ
กินเราได้ไหม
คือแต่ว่าคนนั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มก็ส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็ห่างเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนานา เงือ หัวใจช่วยกันมา เป็นจังใดละทีนี้ เราเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ โซ่ ทางเจ้าของในนังห้องใหญ่ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า โอ้ ได้เป็นคนแท้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นใจก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาประสานตอนหัวใจได้ขาด เป็นตำนานหักเขาข้างเดียว ยิ้มซื่อๆก็ได้ซื่อเอาใจไปหาของเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เดียวบ่ต้องโทษ ใจมันบ่เฟียวทำเจ้าของค เดียวว่าเจอบอ ว่าเจอบอ ว่าเจอบอหัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าเจอบอ พิเศษสำหรับคนอกหักในช่วงนี้ก็แล้วกันจ้า
เอาแว่นตาไปซะจะได้มองเห็นความจริงว่าเขาไม่ได้รักเธอจะสาว
ช่วยกันมา เย้ เป็นจังไดล่ะทีนี้ เขาเปิดตา น้ำตาไหลเพราะปาดฟ้า ได้เป็นคนแค่ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนรักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานเป็นตำนานรักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดังเสือมือเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษ ใจมันบ่เพียวถามเจ้าของคำเดียว โอ้โอ้โอ้ช่วยกันมา ได้เป็นคน จบแล้วเอาสารก่อนหัวใจแหลกลาน ปิดตำนานหาเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็นั่งซื่อเบอเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เดียวบ่ต้องโทษใจ ใจมันบ่เดียวบอกเจ้าของคำเดียวว่าเจ็บบ่ ว่าเจ็บบ่ ว่าเจ็บบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว ว่าชื่อบ่ บ่ชื่อคือเก่าละมูเจ้าอะนะ
ไม่เจอหรอกอุดร
แม่น ฮักเขาข้างเดียวไง
ฮักเขาข้างเดียวเว้ย
เออ
คันเขาว่าฮักก็ว่าฮักคอยซา
อย่าไปฮักมันเลยมันหลายใจบางอันเนี่ย
เอา ตัดคนให้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ